ปลาตะเพียนพี่น้องอยู่ลึกๆสวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสวยๆเติบครับพี่น้อง เข้าไม้หาเลาะยิงปลาแล้วพี่น้อง เข้าไม้แล้วครับนี่นั่งอยู่เทิงหลังคารถ น้ำสะเทียดขึ้นลอดมาพี่น้อง ลอดมาจาก ท่อนี่นะ มานี่ ก็เลยมานั่งซ่อมเบิ่งพี่น้องสิมีปลาบ่รู้กัน ปลาขาวหน่อยมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าปลา แนวอื่นสิมีบ่ นั่งตากแดดสุหลัวสุหลัวพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันสิมีตัวบ่ จักแม่นอิหยังบ่บ่อนยองแยงแยง แดดบ่ดีดอกเป็นมัวๆ บ่แดดแห้งก็ดีกันแล้วคนมันสิฮ้อน <laughs> เดี๋ยวติดตามครับ กล้องก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยปลาก็เห็นอยู่ครับ เป็นหยังบุกล้อง ซ่อมอยู่นะ นี่มีบาดใดนี่เด็ดถือเอามันสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> โอ้ยตะนายสัตว์ บัดหา บัดสิหาสิได้ยิงเฮ็ดจั่งใด หามีปลาได้ยิงพี่น้องเอ้ย มันสิเอาหยังถ่าย โอ้ย ปลาตะเพียนพี่น้องอยู่ลึกๆ ได้ยิงแล้วพี่น้องเอ้ย กล้องถ่ายบ่ได้เดี๋ยวลงมาได้เอาโทรศัพท์ถ่ายเอา ปลาตะเพียนครับพี่น้องเอ้ย มืดนี่ก็ใส่มือเดียวครับพี่น้อง คุณครับ โอ้ ส่งเปียกซะแล้วนี่ โอ้เกือบสิหลุดแล้วตัวนี้ โอ้โหเฮ้ย ใกล้สิหลุดแล้วใกล้สิหลุดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ต้องเสียบเข้าไปอีกก่อน นี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ ชุลมุนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงครับ โอ้ย กล้องห่างพี่น้องเฮ้ย แบตเป็นแนวไหนบุ นี่ เฮ้ย อยู่ลึกๆปลาอยู่ลึกครับโอ้แม่ใหญ่ตัวปลาตะเพียนพี่น้องเฮ้ย คุณครับ โอ้รุ่นนี้ตัวใหญ่สุด โถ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  โอ้ยหลุดพอดี หลุดออกจากลูกพอดีพี่น้อง โอ้ นี่ลูกดอกสามสิบห้าเซน โอ้ โอ้ยคัดกล้องบ่ห่างจะได้ช็อตยิ่งหลายช็อตอยู่พี่น้อง แล้วก็มืดแล้วก็ครึ้ม แดดร้อนเท่านี้ พูดครับขึ้นเทิงหลังคา โอ้ยคลิปนี้สิได้สั่นๆพี่น้องเอ้ยสิได้ไป เตรียม อะไรไหมก่อนเบิ่งกล้องเบิ่งหยังไหมก่อน ได้เตรียมเดี๋ยวก็สิพอแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าบ้านแล้วครับ ฝนก็คือสิตกพร้อมอีกต่างหากครับ หนึ่งแต้มพี่น้องได้ปลาตะเพียนเป็นหนึ่งแล้วนี่ แม่เป็นลูกลูกกลัวหมดเลยนี่ มันน้อยๆเนาะ โอ้เปียกน้อยนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือรุ่นจังสิมาไหมพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่แหละ ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมพี่น้อง โอ้ยบักเจ็ดมันพี่น้อง ปื้อ ไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องขออนุญาตเข้าบ้านก่อนคึมคือฝนที่ตกละ เดี๋ยวไปเช็คเบื้องกล้องปั๊บ อุบิเหตุเนี่ย <laughs> ท่าน ใส่แบตต้องสามก้อนยังบ่ ได้ผลอยู่ กล้องไหม เป็นทุกก้อนห่วยแม่นบ่คันว่าเป็นน้ำแบตเลย ไปครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ